สวัสดีทุกคนนะครับผม อันนี้ก็จะมาให้ดูว่าในกล่องเรามีอะไร อันนี้ก็คือเพิ่งซื้อโทรศัพท์มานะว่ามันแบบมีของแถมอะไรมาบ้างอะนะ นี่ของก็จะมีประมาณนี้นะ เดี๋ยวก็จะแกะให้ดูว่ามันมีอะไรบ้าง แต่ละอย่างเอากล่องนี้ก่อนเลย เดี๋ยวแกะก่อน นี่ อันนี้ก็เป็นลำโพงนะ ก็มีหูฟังมาก็ลำโพงบลูทูธอันหนึ่งแล้วก็สายชาร์จคู่มือ กล่องนี้ทั้งกล่องก็มีแค่นี้นะ ต่อมาก็เป็นอันนี้ โอเค สำหรับกล่องนี้ก็จะมี นี่มีตามรูปเลยแหละ แล้วก็มีอันนี้ อันนี้ก็คือนี่ แล้วก็หูฟังนี่ก็แกะออกไปใช้แล้วนะ แล้วก็มีหัวนี้ก็นี่ แล้วก็สายชาร์จก็อยู่นี่ แล้วก็หัวชาร์จอะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่ง นี่อยู่นี่นี่ โอเค แล้วก็อันนี้ก็ อีกอันนึงก็อันนี้นะ ก็เป็นนั่นแหละลำโพง แล้วก็เหมือนจะกันน้ำได้ มีนี้มีเหมือนกันน้ำแล้วก็เป็นเหมือนน่าจะใช้ power bank ได้เหมือนกันไม่เคยลอง นี่ในกล่องก็จะเป็นอย่างนี้เลย เป็นตัวลำโพงแล้วก็สายชาร์จ อันนี้ก็ยังไม่ได้ลองใช้นะ แต่อันนี้ลองใช้ไปแล้วเปิดสุดเลยก็ดังดี แต่อันนี้ยังไม่ได้ลอง นี่แล้วก็นี่เลย ทีเด็ด กล่องของ Realme 7 5G นี่คือเปิดกล่องมาแล้วก็ตรงนี้เหมือนจะเป็นใบเสร็จนะ ก็นี่ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเคสนะ อันนี้ตอนนี้เคสก็ใส่อยู่กล้องที่ถ่ายก็เป็น Realme 7 แล้วก็อันนี้เป็นคู่มือ ตรงนี้มันก็จะมีโทรศัพท์อยู่นะ แต่ตอนนี้ก็ใช้อยู่ใช้ถ่ายอยู่ตอนนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเรือสายชาร์จ แล้วตรงนี้ก็เป็นเข็มจิ้มซิม นี่สายชาร์จตรงนี้แล้วก็ขึ้นรูปให้ดูว่ามันเป็นยังไง โอเคก็คลิปนี้ก็คงมีแค่นี้นะ ก็ไปแล้วครับผม